อ่าฮะไปอีกไปอีก
สวัสดีครับชาว Socialcam ครับตอนนี้อาจารย์เอกนะครับก็ได้นักเก็ตมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นไฟรายจัมโบ้นะครับนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังนั่งโซยกันใหญ่เลยนะครับ
กินคนเดียวซอยกันใหญ่
เผยพวกโซเชียลแคม
นี่ดูอาจารย์ปูนะครับ อาจารย์ปัดนะครับอร่อยไหมครับอาจารย์ปัด
ก็นิดหน่อยอะค่ะ ไม่ค่อยอร่อยมาก เพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วก็อยู่บนรถด้วยเซ็งคนช้า
จ้าอาจารย์ปูเป็นไงบ้าง จ้าอร่อยใหญ่เลยค่ะ ไม่พูดไม่จานะคะ ครับแล้วก็ตอนนี้กำลังจะกินนะครับผมป๋า
ตกลงโซเชียลแกเนี่ยกูเป็นคนขับรถตลอด
ป๋ากินไม่ได้เนื่องจากว่าป๋าต้องขับรถนะครับผมก็เราจะกินแทนป๋าละกันเนาะโอเคนะครับ
สีสีกันกูขับรถเอง
ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อยู่บนถนนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าสู่เอ่อเชียงใหม่นะครับ ยังไงเดี๋ยวเราจะทักทายทักทายไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมงั้นเดี๋ยวอาจารย์ขอกินก่อนแล้วกันนะไปแล้วนะครับบ๊ายบายชาว
เชียงใหม่
Socialcam
มอง